มันก็ได้เวลานะทุกคนที่เราแบบจะมาบอกเรื่องอะไหล่รถของเราทั้งหมดนะทุกคนว่าเราใส่อะไรมาบ้างนะทุกคนนะเราได้ทําการใส่ไปนานแล้วแหะตรงนี้ก็นั่นแหละก็เพิ่งมาได้ว่า you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow, you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i wanna fucking do cause all these opinions and all these positions they come in in millions they block in your vision but no you can't listen that shit is I'll fix it cause you hold the power you're as long never as you're dreaming to make it There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? โอเคครับก็สวัสด okay. ีน้องชมทุกทานกันด uh> ้วยนะผมเพราะว่าผมฟุกซิงนะผมอ่ะมันก <ok okay, ็ ได้เวลาแล้วทุกคนที่เราแบบจะมาบอกเรื่องอะไหล่รถของเราทั้งหมดนะทุกคนว่าเราใส่อะไรมาบ้างนะทุกคนนะก็ก็เราได้ทําการใส่ไปนานแล้วลนะ่ะทรงนี้ก็นั่นแะหละก็เพิ่งมาได้แบบว่ารีวิวรายละเอียดให้ทุกคนได้ดูนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนนะว่ามีอะไรบ้างน,นะทุกคนและคลิปถัดที่แล้วนะทุกคนก็น่าจะได้รีวิวอะไรแบบคร่าวๆไปแล้วละ่ะว่าเราทาอะไรมันก็ตอนนี้เราได้จัดใหม่อะไรใหม่นะ ก็นิดนึ่งนะทุกคนแบบว่าก็ยังไม่เ hmm. ดินเท่าไหร่นะอะไรอ่ะแบบว่าก็ขยับนิดนึ่งคือแบบไม่มีตังค์เลยช่วงนี้แบบว่าอะไรขยับหน่อยเดียวเออเดี๋ยวจะพาไปดูกันทุกคนก็เหมือนเดิมแหละนี่นะมังคุดของเราเองนะทุกคนวาร์ซิบคันนี้นั่นแหละนี่ครับทุกคนก็เป็นชุดหน้านะทุกคนนะเนี่ยเป็นโลครับโลดำเป็นของบูชิ่นะทุกคนนะก็เราซื้อมาหน้าหลังเนี่ยประมาณห้าร้อยนะทุกคนยางหน้านี่ยางหน้า เป็นของคัมิลนะทุกคนประมาณอันนี้ประมาณ400อแต่เราใส่เองเขาเหลือประมาณเท่าไหร่สามร้อยแปดินะทุกคนนะก็ราคาก็พอใช้ได้อยู่นะเอาเล่นหมดตูดเลยอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าถามว่ามันดีไหมผมว่ามันทนอยู่นะทนกว่าแบบว่าดีสโตนนะทุกคนแบบว่าที่เราซื้อมาใส่ตอนแรกนะเออนั่นแหละมันไม่ค่อยทนเท่าไหร่แปบ๊บเดียวมันก็หมด จานดิสตนี่ก็เป็นจานดิสตแต่งนะของทีมซิงเราได้ไปเอาลักมานะทุกคนแล้วก็เอามาใส่เองนั้นนะนี่นะนี่แหละกดหน้าก็กดบางคนหน้านะกดบางคนหน้าก็แบบว่าเราได้ทําการเอานั่นแหละถ้าดูคลิปไปมันจะมีคลิปตรงนี้แปะ๊ะไอ้นั่นแหละเราจะขึ้นให้ดูนะทุกคนก็กดบางคนหน้าประมาณตอนแรกมันก็จะเด็กประมาณนี้นะทุกคนประมาณนี้เลยเนี่ยประมาณนี้นั่นแหละ เราก็ได้ทําการกดลงไปประมาณนี้นะทุกคนนะเออนั่นแหละแล้วก็กดโชกหน้านะประมาณโหลดต่ำก็เดือยระยะห่างอยู่2นิ้วทุกคนประมาณนี้เออนั่นแหละปั๊มเอกก็เป็นแบบปั๊มเดิมปั๊มเดิมนะครับผมแล้วก็นี่ข้างบนก็เดิมหมดนะแล้วก็นี่นะอันนี้ก็เป็น มีสติกเกอร์พี่อันซูเป,ปอ,อเร์ซิงนะครับผมเป็นสปอนเซอร์โปโกของเราเนี่นะครับผมแล้วก็อาร์มี่เลสซิ่งแล้วก็มะพร้าวซิงนะทุกคนพี่มะพร้าวซิงแล้วก็ช่างชานศริศรกิตเคสเอ็มเงพี N ่โดนะครับผมเอออันนี้ก็ได้ขนะ่าวว่าติดหีนนี่พีดโอืมใช่เปล่าฮะก็นี่ครับมาข้างหลังนะทุกคนข้างหลังก็จะเป็นแบบ อามย่นนะครับของทีนซินั่นเองซึ่งเราซื้อมาประมาณ5้าร้อยบาทมันบอกว่าเออก็เห็นโพูขายเดนโดโลสีเกะเพื่อนแบ,บบว่ามันไม่มีไงเออก็เลยแบบว่าอ๋าอ้อากูไปเดี๋ยวกูไปซื้อคานกกมี่นะครับทุกคนแล้วก็ได้ตัดประมาณตรงนี้ตัดตรงนี้ออกนะทุกคนตัดตรงนี้แค่เป็นย่นแล้วก็ตรงนี้นะแล้วก็ปาดบางโคนหเห็นปะอ่าปาดบางโคนก็โตหลังเหมือนกันเลยเป็นบูชีนะผมยางเป็นยางหลังดีสโตนครับ สี่ห้าทับเก้าสิบนะครับส,สง,สงทั้งสองทั้งทั้งหน้าหลังนะสี่ห้าทับเก้าสิบแล้วก็ท่อก็เป็นแบบท่อเดิมนะทุกคนว่าจะเปลี่ยนเป็นท่อแต่งอยู่แบบท่อแบบท่อชงิงอะ่ะเออก็ไม่รู้จะใส่สัญักอะไรนะทุกคนนะผมก็ไม่รู้จะใส่สัญักอะไรอะ่ะเออถ้าทุกคนแบบว่ามีแบบว่าเออท่ออะไรก็แนะนำามาได้นะผมถ้าผมมีตังก็จะซื้อนะแต่นี้ผมไม่มีตังก็มาต่อกันที่โชคนะทุกคนนะ ชกหน้าก็ชกหลังก็เป็นชกเดิมนะทุกคนแบบเดิมศูนย์เลยะแล้วก็ใส่ข้อโหลดนะครับผมก็ถามว่าทุกคนมีคนถามผมว่าแบบว่า,า,าน่าจะนานนั่นแหละเออพี่ใส่บูทบูทอันนี้เนี่ยบูทตอนอะไรวะใส่บูทตอนใส่อัมยุนบูทอะไรนะผมก็บอกไปแล้วว่าเป็นบูทเดิมนะนี่นะคนบูทเดิมนีม่แหละก็ใส่บูทเดิมได้เลยซื้อใส่บูทแต่งอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะทุกคนนะเออก็สเตอร์ เป็นอันนี้นะครับผมสิบสี่ยี่สิแปดนะทุกคนก็ถามว่าแรงไหมก็ได้อยู่นะคนต้นมาปลายก็เดินนะนั่นแหละอืมเบาเบาเออปุ่มย้ายเรเสนอเบาอะไรแบบแบบโคตรปะโคตรเทแบบเบาะปาดเองอะไรมันนี่นะก็นี่นะเบาะปาดแบบทรงเทนะทุกคนนี่นะแล้วว่าผมว่าจะเปลี่ยนหนังเบาะใหม่อยู่ทุกคนตอนนี้ตอนนี้แบบอ่บมันเป็นเออหนังเดิมนะเป็นผ้าเบาเดิม ก็เนี่ยเย็บนี่ฮะโค้ดไทยลิมิเต็ดโค้ดไทยยังไม่มองยังไม่มองนี่แหละทุกคนก็เป็นข้าวๆนะเออสเต็มรถเราก็51ิมิลนะครับผมแล้วก็แคมซิ่งแ่งชานสีสกีดแล้วก็รีแมปของพีนัทนั่น ia, le, เองนะผมก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะไปหาพีนัทอยู่นะทุกคนก็รอเรามีตังก่อนนะเด้ยซิ่งเออนี่นั่นอ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็มาแบบว่านี่นระรถเราสเตปนีุ้นให้ดูนะว่ามันเป็นแบบเออทําไปเท่าไหร่อะไรหมดหมดทําไปเท่าไหร่นี่คิดไม่ออกนะน่าจะลืมไปแล้วอะ่ะเพราะว่าทํามาหลายครั้งแล้วแหละตั้งแต่ลงลงเงินนะเออถ้าใครแบบติดตามตอนโลงเงินก็จะรู้ว่าผมทําไปหลายอย่างจริงๆนะทุกคนนะนั่นแหละก็เนี่ยตรงรถเข้าเข้าของเราดูเห็นป่ะนี่แหละ ไม,ไม่ใส่ว่ายาจัดโชคผ่อดอยู่ทุกคนแล้วก็ท่อแต่โชกผอดแล้วก็ท่อแล้วก็อะไรต่ออีกอะน่าจะเออเร็วๆนี้นะไม่เร็วๆนี้หรอกหลายวันหลายเดือนอยู่หรอกเราจะมีสเตปห้าสามนะทุกคนนะนั่นแหละรอชมรอชมนั่นแหละไม่เกินรอไม่เกินรอก็ไปละสำหรับแค่นี้ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลก์กดแจ้ช่องฟุกซิงด้วยนะผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้า Perfect.